ของน่ารักในโลกนี้ เหมือนมีไว้สำหรับผู้หญิง ทุกคนต่างก็มีจุดที่ไม่ปกติ ไม่มากก็น้อยต่างกันไป แต่ว่ากรณีส่วนตัวฉันเอง มันอาจจะแปลกกว่าคนอื่นก็ได้
หนูอยู่ปีหนึ่งชื่ออาโอกิซากิค่ะ คือว่า หนูมีเรื่อง อยากจะคุยด้วยสักหน่อยนะคะ รุ่นพี่ฮานาโอกะมาโกโตะค่ะ ชอบนะคะ ช่วยคบกับหนูด้วยค่ะ
คือฉันไม่ใช่ เด็กผู้หญิงอย่างที่เธอคิดหรอก
สำหรับหนูแล้ว คุณคือคนพิเศษนะคะ
คนที่เข้าใจหัวอกมาโคโตะมากที่สุดก็คือฉันนี่นะ และเพราะเราเป็นเพื่อนสนิทกัน ก็เลยต้องคอยช่วยเหลือกันใช่ไหมล่ะ
ฉันน่ะ ที่จริงแล้ว เป็นเด็กผู้ชาย ต่างหากละ รุ่นพี่สุดสวยคนนี้ เป็นผู้ชาย
เป็นเด็กผู้ชายสินะคะ